มักเว้าให้แต่หนูจ้ะ
เออนั่นน่ะสิ ทำไมอ่ะทำไมเขาไม่แกล้งลูกสาวบ่อยๆอ๋อเหรอ
เขาคิดว่าเขาหล่อมั้ง พี่ซีเขาคิดว่าเขาหล่อ
แต่ว่าเขาก็หล่อกว่าพ่อโจจริงๆนะ
อ้า วเอาแล้วเออ
คือเขารู้สึกท่าใหญ่นิดนึงแล้วก็พูดเหมือนตั้งแต่แบบมีงานเพิ่มก็คือไปร้องไปเป็นพิธีกรรายการกระโดดข้ามรั้ว
อ๋อ อ่ะกระโดดข้ามรั้วเออกระโดดข้ามรั้วร้องข้ามกำแพง
หนูไม่ได้พูดนะพี่ซีพี่ซีต้องดู
สวัสดีจ้า สวัสดีแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ แฟนคลับ พ่อพ่อแม่แม่น้องอุ่งอิ๋ง แฟนคลับแม่บัวน้ำเด้อจ้าเด้อ วันนี้มาพ้อกันวันอาทิตย์สายๆบ่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศดีดีพี่น้อง บรรยากาศดีมาก อากาศเย็นสบายวันนี้เนาะ แม่บัวกำลังเบิ่งคลิปไป เบิ่งลูกสาวขึ้นเวทีเบิ่งคลิป ไปเรื่อยๆพี่น้อง ก็มี ไปสะดุดตาคลิปหนึ่งที่พ่อโจกับลูกสาวเพิ่นให้สัมภาษณ์ไว้โดนแล้วล่ะ ตั้งแต่เพิ่นนั่นไปถ้าแม่บัวจำบ่ผิดก็ไปนั่ง ไปงาน ไปงาน ไอ้เปิดไอ้ สีเตรียมที่เปิดหนังคายอ้อล่ะค่ะ เตรียมไอ้ แถลงข่าวหรืออิหยังสักอย่างหนึ่งเนี่ย พ่อโจเพิ่นก็ให้สัมภาษณ์พี่ท็อปเนาะ ไอ้กับน้องอุ่งอิ๋งว่าเว้าเรื่องว่าเพิ่นมัก พี่ซีเพิ่นมักแหย่ ไปออกรายการหมอลำไอดอลเนาะพี่ซีเพิ่นมักแหย่กันกับน้องอุ่งอิ๋ง เว้าไปก็มันก็เพิ่นก็ขิงกันเรื่อยล่ะค่ะเรื่องอันที่ว่าเรื่องที่ พี่ซีเพิ่นไปเป็นพิธีกรใหม่รายการโดดคะกระโดดไอ้นักร้องข้ามกำแพง พี่ซีเพิ่นได้ไปเป็นพิธีกรมีงานเพิ่มอีกแต่พ่อโจเพิ่นก็สิเอิ้นว่านักร้องข้ามรั้วนะข้ามรั้วนะร้องข้ามรั้ว น้องอุ่งอิ๋งเพิ่นก็ว่า หนูบ่ได้เว้าเด้อพี่ซีว่าซั้นน่ารักมากพี่น้อง เบิ่งไปยิ้มไปพี่น้อง เฮาก็เบิ่งคลิปวนไปเบิ่งไปยิ้มไปอันนั้นอันนี้เบิ่งความน่ารักของพ่อกับลูกเพิ่นเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายมาโซเหล่เว้าสู่กันฟังพี่น้องเว้าสู่กันฟังซื่อๆ แต่ว่าก็แม่บัวมีเรื่องที่บ่ค่อยสบายใจมาเว้าสู่ฟังเนาะ แต่ว่าก็บ่ได้ถือบ่ได้อิหยังเพิ่นดอกเพิ่น แม่บัวเอาคลิปที่พ่อนนท์เพิ่นไปลงเนาะเพิ่นตื่นมื้อนั้นแม่บัวมีโอกาสได้ไปงาน เปิดหนังคายอ้อ แต่ว่าช่วงตอนแลงเพิ่นสิมี ไอ้ คอนเสิร์ตฟรีคอนเสิร์ต แม่บัวก็ไปถ่ายคลิปอยู่พอดี เทิงเวทีเนาะ บัดทีนี้พ่อนนท์เพิ่นละตื่นซั้นดอกตื่นเสียงลำโพงเจ้าของก็เลยได้แซวกันว่า เจ้าของก็ยังบ่คุ้นอยู่บ่ว่าซั้นดอกแม่บัวก็เลยเอาคลิปเพิ่นเพิ่นตื่นน่ะมาลงคลิปช็อตคลิปในช็อตในช่องแม่บัวก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์บ่น่ารักเท่าใดแต่ว่าก็แม่บัวก็บ่ได้ถือได้สาเพิ่นดอกแต่ว่าแม่บัวก็อธิบายไปแล้วล่ะว่าถ้าเพิ่นเข้ามาถ้าเพิ่นได้เห็นได้ไปสัมผัสแล้วเพิ่นสิเปลี่ยนความคิดเนาะเพิ่นสิเปลี่ยนความคิดว่าระหว่างพ่อนนท์กับพ่อโจนั่นเพิ่นฮักกันเพิ่นพากันสร้างเพิ่นพากันมีเนาะพี่น้องเนาะแม่บัวก็ได้แต่มาเว้ามานี่ให้ฟังซื่อๆแต่ว่าบ่ได้ลงรายละเอียดอิหยังให้ฟังหลายแต่ว่าความรักความคนบางคนเขาเจ้าบ่ได้เข้ามาสัมผัสบ่ได้เข้ามาเบิ่งเขาบ่ได้เข้ามาใกล้ชิดเขาเจ้าก็บ่รู้เขาเจ้าก็จะคิดว่าไปเป็นอันนั้นอันนี้เขาเจ้าไปเป็นอันลูกกะป้อลูกกะแป้ไปจั่งซั้นนะแต่ว่ามันบ่แม่นเดะพี่น้องเพิ่นพากันห่างกันมีมันเป็นตาออนซอนคือหยังเดะเป็นตาออนซอนเป็นตาแพงเป็นตารักกันคือหยังนี่เขาเจ้าบ่ได้ดึงกันไปในทางที่บ่ดีเขาเจ้าพากันสร้างกันมีแต่สิรวยไปหน้ามีแต่สิม่วนไปหน้าพี่น้องเบิ่งอันให้เบิ่งให้ผู้ใดถ้าผู้ใดยังคิดจั่งซี้อยู่ก็ให้ไปเบิ่งไปสัมผัสเขาเจ้าเบิ่งเด้อค่ะไปสัมผัสไปเบิ่งว่าเขาเจ้ามีความรักความแพงกันแล้วก็มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันเขาเจ้าบ่ได้ว่าสิมาคิดเล็กคิดน้อยแม้แต่แม่บัวที่เข้าไปแม่บัวก็สัมผัสได้ว่าเขาเจ้าเพิ่นแบบว่ามีแต่ให้มีแต่ให้กันมีแต่เบิ่งแต่แยงกันคนเฮาสิอยู่ซื่อๆมันสิได้เงินมันบ่มีเดะพี่น้องมันต้องมีความพยายามมานะมีความขยันน่ะบ่อยู่บ่เซาน่ะพี่น้องบ่เคยเห็นนั่งอยู่ซื่อๆดอกเขาเจ้าบ่นั่งอยู่ซื่อๆเขาเจ้านั่งก็นั่งโหลดคลิปโหลดหยังจั่งซี้นะทำงานตลอดงานถ้าเห็นเขาเจ้ามีเขาเจ้าฮ่างเขาเจ้ามีนั่นเฮาต้องออนซอนเฮาต้องยินดีนำเพิ่นเนาะยินดีนำเพิ่นเพิ่นมีเฮาก็ยินดีเฮาก็ดีใจนำเพิ่นเฮาก็เบิ่งว่าเพิ่นเป็นหยังจั่งมีเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเพิ่นจั่งมีตั่วพี่น้องคนเฮาสิเจริญไปหน้าสิดีไปหน้าคิดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะตามมาแต่กี้แม่บัวก็บ่ค่อยได้รู้ได้หยังก็เบิ่งผ่านๆแต่ว่าพอได้เข้าไปสัมผัสแล้วมันมีความปิติยินดีแล้วก็อบอุ่นพี่น้องเขาเจ้ามีความอบอุ่นมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันเนาะให้ลองไปสัมผัสลองเปิดใจเบิ่งเด้อค่ะเด้อผู้ใดอันนี้ก็ได้เพิ่นสิรู้อยู่ดอกเพราะว่าเพิ่นเบิ่งคลิปแล้วเพิ่นก็เว้าบ่ค่อยน่ารักปานใดแม่บัวก็เลยอธิบายไปในคลิปนั่นล่ะอธิบายต่อเพิ่นไปแล้วล่ะจ้าจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้แม่บัวต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะแล้วก็ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้แม่บัวในเด้อยามแม่บัวเฮ็ดคลิปใหม่ๆสิบ่ได้พลาดกันเนาะค่ะเนาะจั่งใดก็อย่าลืมชัยเดอะบัว JO2 Official ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า